สวัสดีครับ พี่น้อง YouTube พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะครับเนาะวันนี้ ปาแอ่วกลางต้งกลางนาสักหน่อย เนาะ บ่ได้ถ่ายกลางต้งกลางนามา ก็ เหมือนนักแกแล้วเนาะเหมือนนานนักแกละ มาดูข้าวเปิ้นจนปอเขียวหมดแล้ว เนาะ ไอ้ที่มันเหลืองๆนี่น่าจะเป็นที่เปิ้นซ่อมเนาะ ที่ ซ่อมนี่ก็คือ ใหญ่หมดละ น่าจะได้กินปุ๋ยอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วกลางตุ้งกลางนา ภูเขาหรือว่าดอยเนาะ สัญลักษณ์ของ อำเภอชัยปราการเนาะ อะไรวะ มดแดงไฟ <laughs> ช่วงนี้ มาดูท้องทุ่งนาก็ เขียวชุ่มฉ่ำ เนาะ อันนี้ข้าวน่าจะเป็นข้าวหยอดเนาะอันนี้น่าจะหยอด เม็ด อันนี้จะเป็นการหว่านเนาะครับเนาะ น่าจะ ยังไม่ได้กินปุ๋ย มันออกจะสีเหลืองๆสักหน่อยเนาะ น่าจะถี่ไปเนาะ ตรงนี้น่าจะถี่ไป ถ้าตามขอบข้างๆคะนานี่ น่าจะพอดี เพื่อมัน โตขึ้นมาเนาะเพื่อมันโตขึ้นมาก็น่าจะพอดี เหมือนกับทางด้านนี้เนาะทางด้านนี้ก็ห่างดีเนาะ ห่างดีเข้าจะเป็นกอดีเนาะครับเนาะ นี่เข้าจะเป็นกอดี ถ้ามันใหญ่ขึ้นมา เนาะ มันห่างดี แต่ตอนเขา ดูใหม่ๆนี่มันจะบ่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ สูสีมันว่ามันจะห่างๆ แต่ถ้ามันเป็นกอขึ้นมาแล้วมันจะงามเนาะ กอมันจะใหญ่ ตรงนี้ น่าจะได้กินปุ๋ยแล้ว แต่ตรงนี้ น่าจะยังไม่ได้กินปุ๋ยเนาะ พอสภาพต้นมัน ก็จะแตกต่างกันเนาะ ไปพาไปดูทางพุ้น พามาดูทางนี้หน่อย เขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะครับเนาะ นี่ก็หว่านกำลังหว่านได้ น่าจะ2-3 วัน ในขณะนี้น่าจะ เกิน7 วันแล้วเนาะ น่าจะเกิน7 วันแล้วล่ะ กำลังออกเนาะ กำลังออกกำลังออก มาเข้า ก็เริ่มจะ ลดน้อยถอยลงไปเนาะครับเนาะ หลังจากเมื่อ ตะก้อนเนาะ ก่อนนี้จะเป็นนาข้าวหมดเลยแถวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ จะเป็นสวนเป็น อย่างกันไป ส่วนใหญ่เนาะ ที่จะทำนาข้าวก็มีเห็นบอกกี่เจ้า มีไม่กี่เจ้าแล้วที่ ยังยึดอาชีพทำนา เนาะ ทางนี้ก็จะเอา เป็นสวน เนาะ นี่ มาทำนาละ การทดน้ำเข้านาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะสร้าง ที่กั้นน้ำขึ้นมาเนาะ ทางบ้านผมจะฮ้องว่าปูมเนาะ ปูม บังน้ำเข้านาเนาะ บังให้มันเข้ามาในนี้ เนาะ ร่องนี้ก็จะไปพุ้น ไปไก๋อันละเนาะ พุ้นเนาะ ไปถึง ตี้ห้างนา ข้ามไปไหล่ถนนพุ้นเนาะ ไก๋พอสมควรอยู่ ใจ๊หลายเจ้าอยู่นี่ น่าจะประมาณสามถึงสี่เจ้าเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไป ก็ขอขอบพระคุณสำหรับทุกๆ ท่านตี้เข้ามาติดตามรับชมเนาะ คลิปนี้ก็ไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย